ตัดเอาลำเฟืองมาเฮ็ดปีเป่าวีวีวอน โพดคอยสะอ่อนราคาเขา ของปีนี้ ถูกกว่ามามา น้ำน้ำลายไหล ถูกกว่ามามาถูกกว่าไข่ของซีพี เฮ็ดนาเบิดปีบ่พอใส่เอาฝักเนี่ย ของทกส ผู้ท่าเหยียบย่ำกะโพดลงเฟซว่าสมน้ำนา
โดยขณะนี้ยังไม่ได้
ตุคอยชาวนาทนอุกอังนั่งถอนใจท้อคันสิบ่เขาว่าผักกระเดากินกับหยังกระแซบ รับรองเลยว่าถ้าใครกล้ากินกับขนมเส้นเยี่ยม ผู้ข่าวมากินเป็นได้ขาดวันนี้ไปอบรมสัมมนา ระบบข้ามมาจาก มหาวิทยาลัยขอนแก่น ขนมจีน ขนมจีนเสียปุ๊เสียปุ๊บอกว่าอยากกินขนมจีนเลยบอกป้าแหม่มเฮ็ด ให้ป้าแหม่มทำให้ขนมจีนน้ำยา น้ำยาปลากะทิ ป้าแหม่มครับ
อยู่ในพื้นที่
ป้าแหม่มครับ
สอนอพญาไกรห้า
ป้าแหม่มครับ เอาคือกินหลายแท้
สอนอสุทธิสารหนึ่งรายนะคะชายสาม
เอากินหลายโลด
ทีนี้
เพราะว่าขอหัวเดียวเพิ่นให้ฮอดหกหัวพุ่นน่ะ
มาวัด พญาไกร
<laughs> กินหลาย
ตัวนาย
บ่ต้องปวดหัวดอกเวียนมาบ่ได้ <laughs>
เสพยากับผู้เสียชีวิตในซอยจันทร์สามสิบ
ไอ้
มาสอบสวนในฐานะ
กับปะนาง ตาบ่สำบายตาออกโรงพยาบาลแล้ว
เสพยาเค
วันนี้ไป
แล้วก็สัง
วันนี้ไปสัมมนา
พิษตัวเองเป็น
วิชาการระบบครามระบบแจ้งความ
นมผงเป็นคน
กลับมาข้าวไร <laughs> เจอคลิปเจ้าของ นอนมอเอเลสอยู่
เสพต่อ
ก็ไม่เป็นไรแก้ตัวได้
พบผู้ตาย
ขอบคุณ
เข้ามาในบ้าน
ขอบคุณป้าแมม
สำหรับยาเคนมผง
กะสิมากินยั่ว ยั่วยั่วเป็นว่าเดี๋ยวบ่ยั่วยั่วเรากินให้แซ่บๆนี่แหละคืออยากกินแซ่บๆแล้วก็จะกินกับส้ม
ย่านพระรามสาม ซื้อมาหนึ่งห่อ
ส้มงัว
ร้อยบาทโดยตนเอง
กับข้าวเหนียว
ว่าเป็นยา
เย็นเย็น
ชนิดใหม่
เย็นเย็นเอ็นห้อนมันว่า
มีลักษณะเป็นนม
แซ่บๆแล้วก็กินต่อ
นี้ยอมรับว่าเสียใจ
รับรองว่าถูกใจแน่ๆขอบคุณป้าแหม่มขอบคุณเสียปุ๊ขอบคุณป้านางขอบคุณทีมงาน
เป็นห่วงครอบครัวผู้เสียชีวิต
ขอบคุณทีมงานอย่างเดียวว่า
ถึงสามคนยืนยัน
น้อยเอี้ยง
ตั้งใจให้เหตุการณ์
<laughs> น้อยเอี้ยง ธรรมดาเด้โอ้มาแล้วเจ๊ใหญ่มาแล้วเจ๊มาแล้วเจ๊มาแล้ว
เสียชีวิตผู้หญิงที่มีอาการลักษณะ
ช่วงนี้เราต้องเก็บตัวก่อนสักหน่อย
สอนอสุทธิสารมาให้
โอ้มันเสียมือเศร้าได้บ่นี่มันขึ้นเป็นกะทิ
ยืนยันว่ารู้จักกับฝ่ายหญิง
โอ้ยคน
ห้าเดือนไม่เคยเสพยาเสพติดแต่ก่อนที่จะเกิดเหตุพบว่าฝ่ายหญิงมีอาการ
สุดยอด คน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  ฮ่ามาได้ทางกุหลาบคุณกุหลาบสี
ตาลอยพูดจา
เป็นไดพยาบาลจบไปพยาบาลฝึกงานหลานสาวฝึกงานอยู่หนองบัวโออยู่หนองเรือ
ไปสังสรรค์กับกลุ่มดังกล่าว
ช่วงนี้ปีโชคดีของพญาไก่
ขึ้นค่ะ
ลูกหลาน สอบได้หลายอย่างล่องไก่ล่องไก่เห็นไหม ล่องไก่และบ้านเฮาเจริญ อยู่สวนแล้วอยู่ที่ไหนอยู่ที่สวนเหรอดูแลสุขภาพเด้อหนาวแล้ว กุหลาบสีน้องสาว อ๋อมันคือคนแท้ คนก็กินไปคนคน คนจริงๆชอบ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  ขออนุญาตใส่มือบ่ อืมใส่เลย แซ่บๆครับมามา มามามา อืม สะใจ
ใช่
อย่าเอาเผากัน มันจะเปลี่ยน <laughs> เอาหน้าเพิ่งเสร็จอืม อืม ทำสูตรนี้ก็ได้ อืม สูตรพิเศษ อืม มามา ได้ยังกินแรง สุขภาพแข็งแรงนะ โอ้ ขอโทษเราผิดคุณนาย <laughs> คุณนายกุหลาบสี เพราะ เก๋อ้วนไปอบรมนายน้อยอยู่ว่าไหนเริ่มเข้า ขอโทษที่เรียกสรรพนามผิด อืมติดขังตัวนอกผู้ขาเนี่ย เป็นคุณนายเป็นน้องเนี่ย สงสัยวันนี้ โดนฝึกอยู่ ไปได้คอมเมนต์เฮาเลยเนี่ย รุ่นยี่สิบสี่ไปสองนาย รุ่นสิบแปด สวัสดีฝาแฝด
ตัวน้องชายมากแต่ว่าเขาก็ช็อกเหมือนกันว่าน้องชายเนี่ยไปก่อเหตุเอามือปืนเอาไอ้ใช้ปืนยิงคู่กรณีเสียชีวิตฟังเสียงครับ
ไปสัมมนามาจากขอนแก่น
น่าจะไม่นะคะเพราะว่าตอนแรก
ผักเยอะอยู่นะ ผักไม่เยอะเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร
รู้ ครูถามแล้วบอกว่า
แต่ว่า
รู้ไหมแล้ว
ต้องน้ำฝีมือกุหลาบสีเนี่ย
ก็บอกว่าไม่ไม่รู้เลยอะค่ะรู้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 ก็ได้ยินค่ะว่าเขาเขาทะเลาะกับแฟนเขาเล่าว่ายังไงคะก็เหมือนกับว่าแฟนเขาไปอยู่ที่อื่นอะไรประมาณเนี้ยเขาแบบ
สุดยอด
อืมเหมือนกับว่าเขาไม่รู้อยู่ที่ไหน เขาจะไปหาหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะคือเหมือนกับว่าแค่พูดพูด
พี่น้องมา
เหมือนกับเราก็ไม่ได้ว่าสนิทหรืออะไรอยู่แล้วคือเหมือนกับว่าก็คงจะเครียดเจอใครก็พูด ค่ะ แบบนั้นนะคะ อืมเขาเขาได้พูดไหมว่าเขาแค้น
ถามข่าวสารวัตรแล้วยัง
เพื่อนคนนี้อะไรเงี้ย ไม่ได้พูดนะคะ
พาท่านผู้ชมไปดูเรื่องของเครื่องบินตกที่อินโดนีเซียหน่อยนะคะ ตอนนี้กำลังเร่งอยู่ค่ะที่จะหากล่องดำเพื่อให้รู้นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
กล่องดำ
ตอนนี้ทางด้านของทีมกู้
ไม่ใช่น้ำเงี้ยวนะเนี่ยไม่ใช่น้ำเงี้ยว
เขาก็ค่อนข้างจะ
ถ้าสวัสดีน้องต้องกินน้ำเงี้ยว
ลง นะ ก็คือว่าหาพิกัดเนี่ยที่คาดว่า
เดี๋ยวเวลานี้ให้ป้าตุ๋ยทำไปให้กินอยู่
จะ มีกล่องดำอยู่พิกัดเนี่ยแคบลงมาแล้วแล้วก็พยายามจะหาให้ได้ภายในวันนี้นะคะ
ให้ป้าตุ๋ยไปทำเนาะ
ทีนี้ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยก็เป็นภาพที่ทีมนักประดาน้ำอินโดนีเซียเขาก็งมลงไปแล้วก็จะเห็นว่ามี สิ่งของกระจัดกระจายไม่ว่า
ช่วงนี้ผักสนิทเยอะ
จะเป็นทางด้านของเศษชิ้นส่วนของเครื่องบินนะคะที่กระจาย
ก็กินผักเยอะๆ กินมื้อละกำ
ก็พยายามที่จะกู้ขึ้นมา
มาแล้วไทยเลยมาแล้ว
ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวรวมถึงเศษชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องบินนะคะอย่างเช่นถังน้ำมันของเครื่องบินลำนี้
ปิดร้าน เจนิสปิดร้าน
Boeing เจ็ดสามเจ็ด ห้าร้อย ไม่ใช่ Boeing Max นะที่มีปัญหาก่อนหน้านี้นะคะคนละรุ่นกันเอาอะไรขึ้นมาได้ก็เอามาวางเรียงเอาไว้นะคะแล้วก็หวังว่าจะเจอกับกล่องดำเนี่ย
ขาดพริกอะไร
วันนี้ค่ะทีนี้
ผักไม่เยอะ
เหตุที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรตอนนี้ก็ยังไม่แน่ชัดนะคะเพราะว่าบินขึ้นไปได้ประมาณสักสี่
เจนิสสบายดีไหมเจนิสอ่ะ
ไฟล์นี้จะต้องยาวเก้าสิบนาทีแต่สี่นาทีก็ตกลงมาแล้วก็ตกลงมานะคะจากความสูง สามพัน เมตรเนี่ยก็ประมาณสามกิโลตกลงมาเนี่ยนาทีเดียวเลยนะคะเพราะฉะนั้นคือตกลงมาเนี่ยเร็วมากระเบิดกลางอากาศก่อนหรือว่าหรือหรือว่ากระแทกมายังไงอันนี้ก็ยังไม่แน่ชัดนะมันมีหลายเอ่อมันมีหลายข้อสันนิษฐานว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะคะอันนี้เดี๋ยวต้องรอ
วันนี้กินแล้วก็จะนอนพักผ่อน
ว่าจะเจอกล่องดำเร็วๆ
เมื่อวานเข้าเวร
ไปดูช้างบุกบ้านหน่อยดีกว่า
วันนี้ไปสัมมนา
ต้องเกิดเหตุการณ์วุ่นวายช้างตัวนี้ครับพูดคุยดีๆกับช้างมาดูหน่อยฮะ
เรื่องที่เขาเวรอีก เจอกัน
สวัสดีจ้าสวัสดี สวัสดี สวัสดีทำยังไง สวัสดีทำไงลูกนี่ไปไหนมาทั้งวันอ่ะ วันนี้ไม่ต้องรื้อตู้เย็น
กินแล้วก็จะกินอันนี้ต่อ
ไม่มีอะไรแล้ว
นิดหน่อย
โอ้
คือจริงๆมันดูก็ตลกดีอะแต่ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าจริงๆแล้วไม่ควรจะทำแบบนี้
ใช่